วิธีการชำกิ่งไผ่ทำได้ง่ายขั้นตอนไม่ได้ยุ่งยากการเลือกกิ่งนะครับเราควรเลือกกิ่งที่มันไม่อ่อนเกินไปหรือว่าไม่แก่จนเกินไปนะครับเราเลือกเอากิ่งที่มันแตกตาออกจากลำต้นนะครับต่อไปนะครับเราก็จะทำการเลื่อยกิ่งนะครับพยายามนะครับอย่าให้ไปโดนตานะครับถ้าโดนตาก็เสียไปเลยนะครับเมื่อเราตัดออกจากต้นตอแล้วครับเราก็จะทำการตัดกิ่งประมาณ5ข้อตานะครับเราได้กิ่งมาแล้วต่อไปนะครับเราทำการกรอกดินใส่ถุงในการชำตัวนี้ไม่จำเป็นต้องมีปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอะไรนะครับเพราะว่าเราต้องการแค่ให้รากมันออกต่อไปเราก็นำกิ่งไผ่นะครับเสียบลงไปครับจากนั้นก็เติมดินให้เต็มถุงบีบให้แน่นเลยนะครับถ้าเราบีบไม่แน่นก็จะมีผลต่อการออกรากนะครับต่อไปนะครับทำการรดน้ำนะครับก็เป็นการเสร็จขั้นตอนในการชำกิ่งไผ่ครับใช้เวลาประมาณ2อาทิตย์ถึง3อาทิตย์นะครับมันก็จะทำการแตกตาแล้วก็เริ่มแตกรากออกมานี่นะครับเป็นตัวอย่างของไผ่นะครับที่ทำการชำไว้แล้วนะครับสังเกตได้ว่ามันเริ่มแตกตานะครับแตกกิ่งออกมาต่อจากนั้นนะครับเราก็จะนำกิ่งไปตากแดดการชำกิ่งไผ่ด้วยเทคนิคนี้นะครับเป็นวิธีการที่ง่ายหรือทำเพื่อสร้างรายได้การชำกิ่งไผ่ด้วยเทคนิคนี้ทดลองแล้วได้ผลดีครับ สวัสดีครับผมจ่าสิบเอกขุนแผนศิลาโคตรในวันนี้จะมาสาธิตวิธีการชำกิ่งไผ่ครับการขยายพันธุ์ไผ่นี้นะครับมีอยู่ด้วยกันหลายวิธีไม่ว่าจะเป็นการเพาะเมล็ดการตอนกิ่งการปลูกด้วยต้นตอและการชำกิ่งนะครับเป็นวิธีที่มีข้อดีก็คือทำได้ง่ายขั้นตอนไม่ได้ยุ่งยากอะไรครับและก็ยังสามารถชำกิ่งไผ่ไว้เพื่อจำหน่ายได้นะครับต้องเตรียมอุปกรณ์มีถุงดำนะครับเป็นถุงขนาดไหนก็ได้ครับให้เหมาะสมกับกิ่งไผ่ของเรานะครับดินผสมกับแกลบดำครับหรือใครไม่มีแกลบดำก็สามารถเอาเป็นดินล้วนๆเลยก็ได้ครับเลื่อยสำหรับตัดกิ่งไผ่ครับแล้วก็น้ำสำหรับรดครับเวลาเราชำเสร็จครับ ในการเลือกกิ่งนะครับเราควรเลือกกิ่งที่มันไม่อ่อนเกินไปหรือว่าไม่แก่จนเกินไปนะครับการจะดูว่าอ่อนเกินไปหรือแก่เกินไปยังไงถ้าใบของไผ่นะครับเริ่มกลางออกแบบนี้ก็สามารถนำไปใช้ได้การเลือกกิ่งนะครับคือ เราเลือกเอากิ่งที่มันเป็นกิ่งแขนงนะครับ ที่มันแตกตาออกจากลำต้นนะครับทำการเลื่อยกิ่งนะครับพยายามนะครับอย่าให้ไปโดนตานะครับ ถ้าโดนตาก็เสียไปเลยนะครับเมื่อเราตัดออกจากต้นตอแล้วครับเราก็จะทำการตัดกิ่งประมาณ5ข้อตานะครับ1 2 3 4 5วันนี้ครับเราก็ทำการเลื่อยเลยครับ เราได้กิ่งมาแล้วต่อไปนะครับเราทำการกรอกดินใส่ถุงในการชำตัวนี้ไม่จำเป็นต้องมีปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอะไรนะครับเพราะว่าเราต้องการแค่ให้รากมันออกต่อไปเราก็นำกิ่งไผ่นะครับเสียบลงไปครับจากนั้นก็เติมดินให้เต็มถุงบีบให้แน่นเลยนะครับถ้าเราบีบไม่แน่นก็จะมีผลต่อการออกรากนะครับต่อไปนะครับทำการรดน้ำนะครับ หลังจากที่เรารดน้ำเสร็จก็เป็นการเสร็จขั้นตอนในการชำกิ่งไผ่ครับเราควรที่จะนำไปตั้งไว้ในที่ร่มก่อนครับทำการรดน้ำเช้าเย็นไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องใส่ปุ๋ยหรือว่ารดน้ำหมักใช้เวลาประมาณ2อาทิตย์ถึง3อาทิตย์นะครับมันก็จะทำการแตกตาแล้วก็เริ่มแตกรากออกมาครับ นี่นะครับเป็นตัวอย่างของไผ่นะครับที่ทำการชำไว้แล้วนะครับสังเกตได้ว่าหลังจาก2สัปดาห์นะครับเขาเริ่มแตกตาแตกกิ่งแตกใบออกมานะครับเราก็นำไปตากแดดนะครับเพื่อที่จะให้เขาได้ทำการสังเคราะห์แสงต่อจากนั้นนะครับจะใช้เวลาประมาณ2เดือนนะครับก็สามารถนำไปปลูกได้นะครับ เทคนิคนี้นะครับสามารถชำได้กับไผ่เกือบทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นกิมซุง ไผ่เลี้ยงไผ่บงหวานว่าจะเป็นไผ่สีสุกหรือว่าไผ่บ้านนะครับก็สามารถชำได้ครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่รับชมรายการนี้อยู่นะครับการชำกิ่งไผ่ด้วยเทคนิคนี้นะครับเป็นวิธีการที่ง่ายนอกจากเราจะทำความสะอาดกอไผ่ของเราเราก็สามารถนำกิ่งของมันนำมาชำเพื่อเป็นการขยายในการปลูกต่อไปหรือทำเพื่อสร้างรายได้โดยการนำกิ่งไผ่นะครับมาชำแล้วนำไปจำหน่ายการชำกิ่งไผ่ด้วยเทคนิคนี้ทดลองแล้วได้ผลดีครับ